รายละเอียดชุดวิชา 93471 เกษตรกรรมยั่งยืน แผนการเรียนรู้เป็นการเรียนรู้แบบก.1 นะครับ ซึ่งในชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาเลือกที่อยู่ในหลักสูตร การจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตพืชนะครับ นักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความประสงค์นะครับ ส่วนลักษณะของการเรียนรู้นะครับ ด้วยแผนการเรียนรู้เป็นแบบก.1 เนี่ยมหาวิทยาลัยก็เลยใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกล โดยไม่มีชั้นเรียนนะครับ นักศึกษาสามารถเรียนได้ด้วยตนเองจากสื่อผสมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ ซึ่งในชุดวิชานี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสื่อหลัก นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเอกสารการสอน หรือตำราที่ทางมหาวิทยาลัยจะส่งให้ แล้วก็จะเรียนรู้ผ่านทางสื่อเสริมนะครับ โดยในชุดวิชานี้เนี่ยจะมีรายการวิดีทัศน์นะครับ เสริมให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ ให้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ที่จะช่วยให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจได้ด้วยตนเองนะครับ รวมทั้งอาจจะมีกิจกรรมอื่นตามที่มหาวิทยาลัยจะกำหนดขึ้นมาในภายหลังนะครับ สำหรับในเรื่องของเกณฑ์การวัดประเมินผลเนี่ยในชุดวิชานี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบในเรื่องใช้โดยนักศึกษาเนี่ยไปสอบเอง 100% เลยนะครับ กับรูปแบบที่2เนี่ยก็จะมีคะแนนเก็บ 20% แล้วก็นักศึกษาไปสอบอีก 80% นะครับ สำหรับในชุดวิชานี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ อยู่ 3 ประการนะครับ ประการที่ 1 ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ ว่าเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ประการที่ 2 เลยก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับรูปแบบหลักการ และองค์ประกอบของระบบเกษตรกรรมยั่งยืนแบบต่างๆนะครับ และประการสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับการจัดการระบบเกษตรกรรมยั่งยืนแบบต่างๆ รวมทั้งมีกรณีตัวอย่างที่เราสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ หรือเป็นส่วนที่ขยายเนื้อหาที่เป็นทฤษฎีเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยคำอธิบายของชุดวิชานี้นะครับ จะประกอบไปด้วยเรื่องของที่มาของเกษตรกรรมยั่งยืนว่ามันมีที่มาเป็นอย่างไรนะครับ ความหมายและความสำคัญ กรอบแนวคิดหลักการพื้นฐาน หลักการทั่วไป แนวทางองค์ประกอบแห่งความเป็นไปได้ของสภาวะการเกษตรแบบยั่งยืน นะครับ การจัดการระบบเกษตรกรรมยั่งยืน และกรณีตัวอย่าง ต่างๆนะครับ ในระบบเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยมันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไร่หมุนเวียนก็ดีนะครับ เรื่องของการจัดการเกษตรผสมผสานก็ดี การจัดการระบบวนเกษตรก็ดี หรือการจัดการเกษตรธรรมชาติ และการจัดการเกษตรทฤษฎีใหม่ การจัดการเกษตรกรรมแบบปานีตอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง รวมทั้งจะมีกรณีตัวอย่างนะเพื่อประกอบ การอธิบายในรูปแบบของเกษตรยั่งยืนแบบต่างๆนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้เนี่ยจะประกอบขึ้นด้วยทั้งหมด 15 หน่วยนะครับโดยหน่วยที่1นะครับจะเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานให้เข้าใจว่าที่มาทำไมต้องมาเรียนเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับเนื่องจากว่าในหน่วยที่ 1 ก็จะพูดถึงว่าเกษตรเชิงเดี่ยวและผลกระทบ เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับการสร้างระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยก็เนื่องจากว่าที่มาของระบบเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับในหน่วยนี้จะพูดถึงแล้วก็เรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของระบบนิเวศนะครับระบบนิเวศต้องดีนะครับเกษตรกรรมยั่งยืนจึงจะสามารถ ดำเนินการต่อไปได้นะครับอันนี้ในหน่วยที่ 1 ในหน่วยที่2นะครับเราจะพูดถึงกลุ่มองค์กรเครือข่ายสถาบันชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนและกิจกรรมทางสังคมด้านเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของกลุ่มกับเครือข่ายเนี่ยมันมีบทบาทแล้วก็มีผลอย่างมากต่อการทำ ระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับอันนี้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ สำหรับในหน่วยที่3เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการสินค้าเกษตรและการจัดการตลาดที่ยั่งยืนว่าเมื่อเกษตรกรเนี่ยผลิตภายใต้ระบบเกษตรกรรมยั่งยืนแล้วเนี่ยสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีการจัดการอย่างไรนะครับในหน่วยที่ 4 จะพูดถึงเรื่องของระบบมาตรฐานการผลิต และสินค้าเกษตรที่ยั่งยืนว่ามันมีมาตรฐานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่ ถ้าเกษตรกรที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะผลิตไปในเชิงการค้าเนี่ยอาจจะต้องมีการขอการรับรองมาตรฐานนะครับเพื่อยืนยันได้ว่าสินค้าของตัวเองนั้นนะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะครับ สำหรับในหน่วยที่5เนี่ยระบบนิเวศธรรมชาติและระบบนิเวศเกษตรเนี่ยทั้ง ในหน่วยนี้จะพูดถึงระบบนิเวศเนี่ยการที่เกษตรยั่งยืนเนี่ยจะสามารถดำเนินการผลิตหรือดำเนินกิจกรรมของเขาไปได้เนี่ยมันจะต้องอาศัยระบบนิเวศ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องจึงจะทำให้ระบบ เกษตรกรรมยั่งยืนสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับในหน่วยที่6เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการจัดการระบบนิเวศเกษตรอันนี้จะเจาะลงมาถึงตัวระบบนิเวศของการเกษตรเลยนะครับโดยตรงนะครับก็จะทำให้เราได้เข้าใจว่าการจัดการระบบนิเวศหรือถิ่นที่อยู่เนี่ยของระบบเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยมันจะต้องจัดการระบบนิเวศอย่างไรนะครับ สำหรับในหน่วยที่7นะครับหน่วยที่8หน่วยที่9หน่วยที่10หน่วยที่11หน่วยที่12นะครับแล้วก็หน่วยที่13เนี่ยเราจะพูดถึงรูปแบบของระบบเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบต่างๆโดยในหน่วยที่7เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการระบบเกษตรอินทรีย์นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในเนื้อหานะครับสำหรับในหน่วยที่8เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเพอร์มาคัลเจอร์การจัดการระบบเกษตรธรรมชาติและระบบเกษตรชีวพลวัตนะครับว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรหน่วยที่9ก็จะเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็โคกหนองนาหน่วยที่10ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเกษตรผสมผสานแล้วก็ไร่นาสวนผสมส่วนหน่วยที่11เนี่ยก็จะเป็นการจัดการระบบวนเกษตรแล้วก็ป่าครอบครัว หน่วยที่ 12 ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเกษตรกรรมยั่งยืนตามวิถีวัฒนธรรมนะก็จะพูดอยู่ 2-3 เรื่องก็คือเรื่องของไร่หมุนเวียนสวนดูทรงแล้วก็สวนสมลมสำหรับหน่วยที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเกษตรกรรมยั่งยืนที่อยู่ในเมืองนะครับสำหรับหน่วยที่ 14 จะพูดถึงเรื่องของการออกแบบพื้นที่นะครับแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มในการที่จะออกแบบระบบที่เป็นองค์ประกอบที่อยู่ในระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ส่วนหน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยที่ 15 นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์และการประเมินระบบเกษตรกรรมยั่งยืนว่าที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็แนวทางและกลไกในการพัฒนา การเกษตรเนี่ยไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยจะต้องมีแนวทางอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็น ภาพรวมของชุดวิชาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ